ครับผม
อีกวันนี้เรามี success case ของคนที่ได้เข้ามาฟังและได้ลองไป search เองด้วยวันนี้ที่จะขึ้นมาแชร์นะครับ
อืม ครับ
คุณกิติยาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิติยาพัชรพงศ์จากบมจ Thai Rayon นะคะ อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะ
อ๋อจากอ่างทอง
สวัสดี
Thai Rayon ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ผลิตเส้นใยประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็เป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่ผลิตเส้นใยประดิษฐ์ค่ะ
ใช่
อื
โอเคคุณกิติยาเราน่าจะคุ้นเคยกันดี
ม
step หนึ่ง
ครับ <laughs>
<laughs> เข้ามาประมาณกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ประมาณ สิบเจ็ด ครั้งแล้วค่ะ
โอ้โฮ
ประมาณสิบเจ็ดครั้ง
ก็ยังติดตามอยู่แล้วก็จะเข้าอีกเรื่อยๆค่ะ
โอ้โฮ อะไรทำให้คุณกิติยาเข้ามาแบบจำนวนครั้งเยอะขนาดนี้ครับ
จริงๆเราได้ความรู้เยอะมากในส่วนของการ Search Challenge เพราะเนื่องจากตำแหน่งอื่นๆที่แตกต่างจากบริษัทเราก็ค่อนข้างมีเยอะทีเดียวเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งหลายๆบริษัทจะทราบอย่างเช่นของเราเนี่ยเคยหา ไอ ที แล้วก็ยากมากและทุกบริษัทน่าจะเป็นเหมือนกันว่าความที่โปรแกรมต่างๆแต่ละบริษัทเนี่ยใช้ฟังก์ชันไม่เหมือนกัน
ครับ
คือต้องยอมรับว่าบางทีเราก็อาจจะเข้าใจฟังก์ชันงานของ ไอ ที ไม่ได้ทั้งหมด ทีนี้พอเราฟังหลายๆ
ครับ
Search Challenge ในแต่ละรอบอะค่ะก็จะมี ไอ ที ขึ้นมาบ่อยมากๆทีเดียวในการหามันก็ได้รับความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ครับ
จริงๆไอ
อ่าฮะ
ที นี่เป็นที่กล่าวถึงนะครับ คือจริงๆ
ครับ
พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนในคอมเมนต์ที่หา ไอ ที ก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะ
แล้วเราก็จะเห็น ไอ ที ขึ้นมาบ่อยมากๆ ซึ่งมันได้ความรู้ใน part ของแต่ละส่วนของ ไอ ที หรือโปรแกรมใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคยใช้ มันก็จะกลายเป็นความรู้ของเราไป ก็เลยเข้ามาฟัง Search Challenge เหมือนกันค่ะ
ครับ
อยากสอบถามประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ Thai Rayon ตั้งอยู่ที่อ่างทอง
ครับ
มีเทคนิคหรือมีอะไรที่อยากจะแชร์ด้วยไหมครับ ในเรื่องของการ search แล้วจะต้อง convince คนให้มาทำที่ location ของทาง Thai Rayon นะฮะ
ก็ใช้ความพยายามทีเดียวหลังจากที่เคยแชร์ไปแล้วนะคะ
ครับ
เรื่อง location ของเราว่าแบบเขาพักอยู่ตรงไหนดูพยายามดูที่พักของเขา
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเส้นทางในการเดินทาง ถ้าเกิดว่าเขาสะดวกในเรื่องของไฮเวย์ต่างๆ แล้วก็เราก็จะแบบโน้มน้าวเขาว่า ถ้าเกิดจะต้องเดินทางมาอ่ะคุณอาจจะแบบตรงมามันมีไฮเวย์ผ่านมาบริษัทเรานะ ซึ่งในการเดินทางของคุณอ่ะของเราก็เป็นไฮเวย์เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ได้เข้านิคมอุตสาหกรรม ซึ่งไม่ต้องไปเสี่ยงกับรถติดหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ประหยัดเวลาในการเดินทางซึ่งพยายามหาจุดดีของ
ครับ
location ของเราให้ได้ก่อนว่าเราจะต้องมาอย่างไร
มีการแนะนำ location ให้กับ candidate ได้ทราบด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ คือต้องใช้เทคนิคอย่างมาก เพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะอยู่ในจังหวัดที่ค่อนข้างไกล แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดสนใจของ candidate ก็ยากทีเดียวสำหรับ location ของเราก็พยายามหาอยู่
แล้วมีได้เรียกคนได้จากคนที่นอกพื้นที่ด้วยไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนนอกพื้นที่ทั้งนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอ่างทองอยู่ไกล แล้วก็ไม่ใช่เป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นในการดึงดูดโปรไฟล์ candidate ที่ค่อนข้างโอเคเนี่ย ก็จะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะส่วนใหญ่ออฟฟิศต่างๆ ก็จะอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นเราจะทำให้คนที่อยู่สนใจงานในเมืองมากกว่าเนี่ย มาอยู่ที่ต่างจังหวัดได้ยังไง
อื ม
ก็เลยต้องใช้ skill และทักษะในเรื่องของสวัสดิการเราก็จะมี support คนกลุ่มนี้ที่เป็นต่างจังหวัดด้วยซึ่งเรามีหอพักให้พนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องดึงดูดด้วย
ครับ
แล้วก็การที่เรายังใช้ JobTopGun ในการหาคือจริงๆจะบอกว่าโปรไฟล์อย่างที่คุณป๊อปเคยบอกหลายๆ ครั้งว่าเรามีโปรไฟล์ดีๆเยอะๆนั่นแหละค่ะจริงๆเราได้โปรไฟล์ดีๆจากที่นี่ด้วยส่วนใหญ่
ครับ
production line เป็น chemical process นะคะ
ครับ
เราจะหา chemical engineer บ่อยมากๆบ่อยมากๆแล้วก็น้องๆที่จบใหม่บางทีก็อาจจะอยากทำงานที่โซนอื่นๆซึ่งไม่ใช่จังหวัดเล็กๆที่อ่างทองแน่นอนค่ะก็เราพยายามดึงดูดจริงๆอ่ะที่สัมภาษณ์
ครับ ครับ
candidate จาก Top University ด้วยซ้ำแล้วก็เป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยจาก
ครับ
JobTopGun ประมาณหลายคนแล้วจริงๆห้าถึงเจ็ด
ครับ อืม
คนแล้วก็ candidate ที่เขาเป็น
ครับ
Chemical Engineer ที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับเราและเราก็ได้มาจาก
ครับ
JobTopGun เหมือนกันค่ะ
อืม
จะบอกว่า
โอ้โฮ
candidate profile ดีๆมีเยอะมากใน JobTopGun ซึ่ง Chemical Engineer ค่อนข้างหายากทีเดียว
ครับ ครับ
จริงๆของคุณกิติยานี่เรียกว่าสุดยอดมากนะพี่บอลแล้วก็
ใช่ๆมีเงื่อนไขเงื่อนไขเยอะเหมือนกันนะครับ
พยายามค่ะต้องพยายามสุดแต่ว่าจะบอกว่า ใช่แล้วก็คือน้องๆจาก Top U ที่เป็น Chemical Engineer แล้วก็คนที่เขาจบเกียรตินิยม
ครับ
apply มากับเราเยอะมากนะคะเขาอาจจะ apply กับที่อื่นด้วยนะแต่กำลังจะบอกว่าเราสามารถหาได้จาก
ครับ ครับ
JobTopGun เหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าแปลว่าโปรไฟล์บริษัทอาจจะดึงดูดนะฮะ
ครับ
ก็แบบอาจจะแพ้ทางโซนแบบ oil and gas หรืออะไรอย่างนี้นะคือน้องก็สนใจตรงนู้นแต่ว่าก็ยังดีใจที่เอ๊ะเรายังได้
ครับ
candidate กลุ่มนี้มาเหมือนกันน้องก็ทำงานกับเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ จริงๆของคุณกิติยาก็ผมว่าเท่าที่แชร์มาก็ค่อนข้างมีประโยชน์ถือว่าเป็น
ครับ
case study นะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณกิติยาที่มาแชร์แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะฮะก็หวังว่าอาจจะได้คุยกันอีกในรอบถัดๆไปนะครับก็วันนี้
ครับ
ยัง
ขอบคุณคุณกิติยาอีกครั้ง
หลาย session แน่นอน
นะครับฝากไป
ขอบคุณนะครับ
เขียนตัว เอช อาร์ ซี อะไรเพิ่มเติมนะเผื่อ boost candidate มาที่อ่างทองได้อีกนะครับ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับจริงๆอย่างที่ทราบคุณกิติยาทาง
ครับ ก็
Thai Rayon แกอยู่ที่อ่างทองแล้วเคยขึ้นมาแชร์แล้วรอบหนึ่งนะคือไม่ง่ายคือ
ถูกต้อง ครับ ครับ
หลายๆท่านเนี่ยหาในกรุงเทพเองก็ไม่ง่ายแล้วนะครับจริงๆมีหลายบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับหรืออยู่ที่จังหวัดที่อาจจะไกลหน่อย
ครับ ครับ
Recruiter ก็ต้อง convince พอสมควรแต่ถือว่านี้เป็น case study ที่ดีนะครับเพราะว่าต้องล่ากันนิดนึงนะครับพี่บอล
ครับ ครับ จากเมื่อกี้ที่คุณกิติยาบอกมานี่น่าสนใจมากเลยครับ คือเข้ามาหลาย ๆ ครั้ง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มี job ขึ้นมา Search Challenge กับเรา แต่เห็นวิธีการของสถานประกอบการอื่นในการพูดคุยกันของเราอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเอาเทคนิควิธีการนั้นไปค้นหาไป search ได้ ก็ทำให้ได้คนมาก็รู้สึกแบบ happy ไปด้วยนะครับ ทำให้สถานประกอบการได้คนที่ต้องการ
นี่เป็น success case ก็ใครที่ดูแล้วนำไป
ครับ
search จริงแล้วอยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าเทคนิคต่างๆให้เพื่อนๆพี่ๆฟังก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ไป
ครับ
search จริงด้วยนะนอกจากดูรายการของเราแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ